วันนี้นะคะเอา mindset มาฝากกันค่ะ วิธีการ 5 mindset ทำแล้วไม่บง ถ้าอยากเป็นคนหาเงินเก่งค่ะ mindset สำหรับคนที่อยากที่จะหาเงินเก่งนะคะ วันนี้เอามาฝากกันนะคะ จะพาทุกคนปรับ mindset ว่าทำอย่างไร เราจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง เพื่อหลายคนอาจจะเกิดคำถามกับตัวเองว่า เรายังขาดอะไรไปอยู่หรือไม่ ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเสียที วันนี้ไปหาคำตอบกันนะคะ 1. ยอมรับและเป็นตัวของตัวเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เราไม่อาจประสบความสำเร็จได้ถ้าเรายังไม่แม้แต่จะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะถ้าเราไม่ยอมรับตัวเองแล้ว ใครจะมายอมรับเรา สิ่งนี้นะคะเป็น mindset แรกที่ควรมี เราต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้ก่อน จึงจะทำสิ่งนั้นได้ดีและมีความแตกต่าง ซึ่งจะนำไปสู่ช่องทางทำเงินได้อย่างแน่นอนค่ะ เราจงยอมรับว่าตัวเราเองเป็นอะไร และเป็นตัวของตัวเอง อย่าให้ใครมาลิขิตชีวิตของเราค่ะ ให้เรากำหนดชีวิตของตัวเราเอง ถ้าเรากำหนดชีวิตของตัวเราเอง ไม่อึดอัด และทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เพราะเราชอบในงานที่เราทำ เรารู้ตัวตนของเราว่าเราชอบอะไร เราจะทำมันได้ดีมากๆค่ะ 2. เงินซื้ออำนาจในการเลือกได้ บางคนบอกว่าเงินซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้ แต่บางคนก็คงเถียงว่าถ้าไม่มีเงินแล้วจะเอาอะไรกิน ถ้าไม่มีอะไรกินก็ไม่มีทางที่จะมีความสุข แต่อย่างน้อยมีเงินยังดีกว่าไม่มี เพราะเงินช่วยให้เรามีอำนาจในการเลือกมากขึ้น เช่นการขึ้นแท็กซี่ ถ้าเรามีเงินเดือนไม่มาก การนั่งแท็กซี่ไปทำงาน ก็ดูเป็นตัวเลือกที่สิ้นเปลืองไปหน่อย เมื่อเทียบกับการขึ้นรถโดยสารประจำทาง ซึ่งเงินจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถเลือกได้ว่าควรหรือไม่ควรเสียเงินไปกับสิ่งใด 3. เวลาสำคัญไม่แพ้เงิน ชีวิตที่หาเงินได้มากแต่ต้องทำงานหนักจนไม่มีแม้แต่เวลาได้ใช้ชีวิต จึงไม่ใช่หนทางที่เราอยากเป็น เพราะสุดท้ายมีเงินเก็บไว้ก็ไม่รู้จะได้ใช้เมื่อไหร่ Mindset ที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้แบบม้วนเดียวจบก็คือเราควรใช้เวลากับสิ่งที่เราอยากทำที่ให้เงินกับเราได้ เพราะเราได้ทั้งเงินและเวลา และอาจจะทำให้เราไม่รู้สึกเสียเวลาไปกับการหาเงินเลยค่ะ 4. ผลลัพธ์ของชีวิตที่ดี สู่สำเร็จในความรวยคือความทะเยอทะยาน บวกระดับความสามารถ บวกระดับความกล้า บวกระดับความพยายาม บวกระดับความมุ่งมั่น เท่ากับผลลัพธ์ของชีวิต ซึ่งการที่จะเป็นคนหาเงินเก่งนั้น จะขาดตัวใดตัวหนึ่งไปไม่ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่คนส่วนใหญ่มักลืมไปก็คือความกล้าและความมุ่งมั่น เราจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับทุกส่วนผสม ผลลัพธ์ในชีวิตจึงจะยืนหนึ่งในแบบที่เราต้องการ 5. ค้นหาการเปลี่ยนแปลง การที่จะเป็นคนที่หาเงินเก่งนั้น ต้องยอมรับว่าเราไม่พอใจกับชีวิตตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำจริงได้ยาก เพราะเรามักจะหลอกตัวเองว่าเราพอใจกับทุกๆอย่างที่เป็นอยู่ ซึ่งทำให้ไม่ได้รู้สึกอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง พัฒนาตัวเอง หรือก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน ไปสู่จุดหมายที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง จากทั้ง 5 mindset ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะช่วยให้ทุกคนเป็นคนที่หาเงินเก่ง และมีชีวิตการเงินที่ประสบความสำเร็จกว่าคนอีก 99% โดยผ่านความเข้าใจพื้นฐานของชีวิตเสียก่อน บทความนี้นะคะ มาจากหนังสือวิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุดค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ coach A นะคะ จะเอา mindset ดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ แล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ มาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ฝากไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มาประสบความสำเร็จด้วยกันค่ะ ช่อง coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต coach A Easy Money